คิดมากอย่างเสี่ยงเศร้าหลง เขาจะไม่ขอตัดประเด็นเรื่องของขวัญวันเกิดครบรอบสามเดือนของระบอบคมช.ที่ส่งตรงจากกรุงปักกิ่งด้วยมือของพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร คนนี้เนี่ยเสี่ยงเศร้าหลงบอกว่าวันนี้นาทีนี้ทักษิณในลมหนาวแห่งกรุงปักกิ่งอยู่ในสภาพหมาจนตรอก เรียกว่าถูกสถานถูกสถานการณ์บังคับให้ทักษิณต้องสู้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่มองว่าหุ้นตกลงไปหนึ่งร้อยแปดกว่าจุดเนี่ยมูลค่าการซื้อขายน้อยมากเลยนะมูลค่าการซื้อขายผันผวนมากวันนี้ตลาดหุ้นนั้นเรียกว่าถูกละเลงกันจนเลอะเทอะ เชียงเฉลงบอกว่าปรีดียาธรนาทีนี้กำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ของจริงเป็นของจริงยิ่งกว่าหวยบนดินหุ้นชินขอบภาษีการซื้อหุ้นที่ดินข้างศูนย์วัฒนธรรมและวันนี้นาทีนี้เชียงเซาหลงประเมินสถานการณ์แล้วบอกว่าพลเอกสุรยุทธ์พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็เหมือนโรคซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น ไม่เล็งเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพาอยู่ๆก็มีการบ้านข้อใหญ่มาให้คิดทำอย่างจริงจังย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วในรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม astv ช่อง News One คงจะได้สดับตรับฟังคุณสนธิลิ้มทองกุลเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเตือนให้ระวังการโจมตีค่าเงินบาทครั้งใหม่ศุกร์ที่แล้วนี่เองล่ะค่ะส่งเสียงเตือนให้ระวังการโจมตีค่าเงินบาทครั้งใหม่คราวนั้นได้ตั้งคำถามและกล่าวโทษไปยังหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอีกครั้งว่าผิดพลาดที่ดันไปพูดทำนองว่าค่าเงินบาทจะแข็งตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทั้งๆที่ดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติ สนธิลิ้มทองกุลบอกว่าการครั้งนี้แม้คุณชายปรีดียาธรไม่ตั้งใจก็เท่ากับส่งสัญญาณสำคัญให้กับกระบวนการตีค่าเงินบาทเพราะการแข็งขึ้นของค่าเงินบาทนั้นมันแข็งผิดปกติน่าสงสัยว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมต่อเนื่องมาจากการกระทำของใครในแบงก์ชาติที่มีมาตลอด สามสี่ ปีที่แบงก์ชาติเข้าไปแทรกแซงค่าเงินบาทซึ่งการแทรกแซงครั้งนี้เนี่ยมันผิดธรรมชาติไปค่ะน่าสนใจมากนะคะก็อยากเรียนเชิญให้ไปอ่านดูในคอลัมน์เสี่ยงเศร้าหลงคอลัมน์หุ้นร่วงละนาวเป็นของขวัญวันครบรอบสามเดือนคมช.จากทักษิณชินวัตรค่ะสามเดือนแล้วเป็นไงอ้าวเรามาดูซิว่าสามเดือนแล้วเนี่ยทางคมช.บอกว่าอย่างไรคมช.วันนี้มีการแถลงข่าวโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินค่ะก็เปิดเผยเรื่องการทำงานในรอบสามเดือนของคมช.เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการปฏิรูปนั้นเป็นการทำงานอย่างหนึ่งซึ่งมีการมีการแถลงวันครบรอบได้ด้วยนะคะเขาบอกว่าคมช.ดำเนินงานไปได้ตามเป้าหมายที่วางไว้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการตรวจสอบปัญหาการทุจริตว่าทางคตส.เนี่ย ดำเนินการไปได้ไกลมากเยอะมากแล้วก็ให้อิสระกับหน่วยงานการตรวจสอบอย่างเต็มที่โดยขณะนี้คตส.ก็กำลังสรุปนะคะโครงการทุจริตจำนวนสามโครงการปลายเดือนนี้เห็นทีจะมีของขวัญวันปีใหม่ให้กับคนไทยได้ชื่นใจค่ะขณะที่ปปช.ก็กำลังสอบสวนอยู่ สิบเจ็ด คดีและจะทยอยสรุปผลออกมาแต่งานหลังนี้ สิบเจ็ด คดีนี้ไม่ได้บอกว่าจะได้ไปเมื่อไหร่นะคะพลเอกสนธิพูดถึงการคัดเลือกสสรค่ะให้เหลือร้อยคนจากสองร้อยคนตอนนี้กำลังพิจารณาตามขั้นตอนคาดว่าหนึ่งสัปดาห์จะรู้แล้วก็จะคัดเลือกจากบุคคลหลายอาชีพและเป็นธรรมนะคะร้อยจากสองร้อยนี่แหละค่ะพลเอกสนธิยังได้พูดถึงการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ท่านยอมรับว่าต้องใช้เวลาขณะนี้ถือว่าได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ต่อกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบค่ะพลเอกสนธิได้ยืนยันว่าจะทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ยุติธรรมและเป็นประชาธิปไตยไม่มีการสืบทอดอำนาจขอยืนยันกับสังคมไทยที่ยังหวาดระแวงไม่สบายใจว่าเข้ามาด้วยความปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองเพราะทหารมีหน้าที่รักษาความมั่นคงปลอดภัยยึดชาติบ้านเมืองจงรักภักดีจะปล่อยผ่านไปเสียไม่ได้เพราะถ้าไม่ทำก็จะขาดความรับผิดชอบต่อหน้าที่หมายถึงการปฏิรูปปฏิวัตินั่นน่ะนะคะแม้อยากจะเรียนท่านพลเอกสนธิค่ะว่าประชาชนนั้นเนี่ยไม่ได้หวาดระแวงแคลงใจว่าทหารจะสืบทอดอำนาจแต่เขากลัวทหารเนี่ยจะทำให้การปฏิวัติเสียซึ่งความศักดิ์สิทธิ์หมดเกียรติภูมิไร้ศักดิ์ศรีและเสียของไม่รู้จะปฏิวัติไปทำอะไรถ้าหากว่ายังแก้ไขขุดรากถอนโคนระบอบทักษิณที่โกงบ้านกินเมืองทำลายความเป็นคนของคนชาติไทยมิได้เลยแม้แต่น้อย วันนี้ค่ะอยากจะอ่านข่าวนี้ให้คมช.ได้ฟังคนเดียวจังเลยมีการรายงานจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะนะคะมีการรายงานจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.ตอน สิบโมงของวันนี้เนี่ยสุดชายบุญชัยรู้จักชายคนนี้ไหมคะสุดชายบุญชัยสุดชายเป็นใครนี่คนนี้ผู้ชายใส่สูทสวมแว่นคนนี้แหละหน้าตาเฉยเฉยไหนวันหลังใครไปหาเบอร์โทรศัพท์มาหน่อยสิจะขอสัมภาษณ์สุดชายหน่อยสุดชายเนี่ยเขาเป็นเจ้าของกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการนี่เก๋ไก๋เขาไปยื่นหนังสือต่อคุณหญิงจารุวรรณเมนทกาผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินค่ะแล้วก็มีตัวแทนเจ้าหน้าที่สตงเป็นคนรับเรื่องแทนเพราะว่าคุณหญิงจารุวรรณติดประชุมสุดชายพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวขอเสียงสุดชายหน่อยดีไหมคะมีเสียงไหมคะ อ่าไม่มีเสียงสุดชายสุดชายเขาบอกว่าอย่างนี้เขา รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปฟังเสียงสุดชายกันนะคะสุดชายเขาบอกว่าเขามายื่นหนังสือเพื่อขอให้สตงไปตรวจสอบเส้นทางการใช้เงินงบประมาณส่วนกลางและงบลับหลังจากมีข่าวว่ามีการเบิกจ่ายงบประมาณวงเงินห้าร้อยล้านบาทเพื่อเอามาแจกเป็นโบนัสแก่ทหารที่เข้าร่วมการยึดอำนาจเมื่อสิบเก้ากันยายนแล้วก็มีการเบิกงบลับอีกพันล้านบาทหลังจากยึดอำนาจเสร็จสิ้นแล้วสุดชายบอกว่ากลุ่มคนวันเสาร์เรียกร้องให้สื่อมวลชนร่วมกันเป็นไม้ตีสุนัข ไม้ตีสุนัขค่ะนะคะแล้วก็ช่วยกันส่งข้อมูลให้ในการใช้งบลับของคมช.และตรวจสอบว่านายกรัฐมนตรีกับภริยาทำไมรวยผิดปกติรวมถึงการทุจริตประพฤติมิชอบอื่นๆเอาไปฟังเสียงสุดชายกัน
มีการเบิก งบประมาณลับ ซึ่งมีการตั้งไว้สูงถึง สามพัน กว่าล้านบาท และได้มีการเบิกจ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยา มาแล้วรวมเป็นจำนวนเงินพันกว่าล้านบาท ว่ามีการใช้จ่ายอย่างถูกต้องและผิดประเภทหรือไม่ ซึ่งวันนี้ผมมายื่นให้กับทางคุณหญิง เนื่องจากผมคิดว่าทางคุณหญิงเป็นบุคคลที่ มีความกล้า ซึ่งผมให้ฉายาท่านว่าหญิงกล้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ส่วนสำหรับผมเองที่ดำเนินการตรงนี้อยู่ก็ด้วยความคิดที่ว่าผมจะขอทำหน้าที่เป็น ไม้ตีสุนัข ตีบรรดาพวกที่กัดแทะกินประเทศของพวกเราอยู่ในปัจจุบัน เพราะเราต้องเข้า
เอาล่ะส่งไม้นี้ไปให้พี่ทักษิณเอาไว้ตีสุนัขในเมืองจีนสักอันหนึ่งก็ดีวันนี้ค่ะเขามายื่นหนังสือเนี่ยมีตำรวจสันติบาลกลุ่มหนึ่งมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยสัปดาห์ที่แล้วสุดชายก็ไปยื่นปปช.ให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์และภริยาเขาอ้างว่านายกของเราร่ำรวยผิดปกติผิดวิสัยข้าราชการโดยมีทรัพย์สินรวมกันแล้วกว่าเก้าสิบล้านบาททีเดียวสุดชายเขายังมีการนัดหมายนะคะว่าเขายืนยันว่าจะมีการชุมนุมที่ท้องสนามหลวงไม่เอาเผด็จการทุกวันเสาร์เพื่อเรียกร้องคมช.ให้คืนอำนาจให้กับประชาชนค่ะอืมเอาละค่ะจากกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาคมช.มาถึงเรื่องจาตุรนต์และข้อร้องเรียนวันนี้คณะผู้บริหารพรรคไทยรักไทยโดยจาตุรนต์ฉายแสงเนี่ยนะคะรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยไปยื่นหนังสือต่อประธานกกต.ผ่านคุณสดศรีสัตยธรรมกกต.ด้านกิจการพรรคการเมืองค่ะเพื่อขอหารือกับการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองนะคะแล้วก็ภายหลังการหารือแล้วก็บอกว่าเนื่องจากว่ามีรัฐบาลเฉพาะกาลแล้วประเทศอยู่ในภาวะปกติแล้วมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วทำหน้าที่ด้านนิติบัญญัติและมีการประกาศยกเลิกกฎอัยการศึกแล้ว <coughs> เขาบอกว่าทั้งนี้เนี่ยเพื่อคืนสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชนนะคะแล้วก็กำลังมีการจัดทัพเพื่อจัดร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะก็อยากจะขอข้อเรียกร้องกกต.ให้เป็นเจ้าภาพจัดประชุมพรรคการเมืองให้เป็นเจ้าภาพจัดประชุมพรรคการเมืองค่ะแล้ววันนี้เนี่ยก็ยังไปยื่นหนังสือเพื่อที่จะขอให้คณะรัฐมนตรียกเลิกประกาศคปคสองฉบับที่ห้ามมีการทำกิจกรรมพรรคการเมืองนะคะเขาบอกว่าต้องการเห็นความสมานฉันท์แล้วก็คำสั่งนั้นเนี่ยมันขัดต่อการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานด้วยซ้ำไปนะคุณจตุรนต์ก็วันนี้ออกเดินหน้าเองเลยที่บอกว่า มีประกาศคปค ห้ามพรรคการเมืองดำเนินการ